มาต้อนรับสมาชิกใหม่ ของครอบครัว ปัมปัมปัม <laughs> อยู่น่าเกลียดน่ากลัว ว้าย อันนี้คุณแม่ อันนี้คุณพ่อ <laughs> ไม่เห็นให้นมลูกเลย แอะแอะไม่ให้ถูกด้วย ขี้หวง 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 ให้นมลูกเลย ให้ลูกกินนมเลย ดูลูกน้อยโน ไม่มีขนเลย <laughs>
มันก็เหมือนแมวสฟิงค์อ่ะ
เออใช่
ถ้าเลี้ยงแมวสฟิงค์เป็น
<laughs>
มันจะเลี้ยงกระต่ายแลกเกรดได้อะ
แต่แม่ จับมันไม่ได้ไงตัวอย่างเงี้ย มันไม่มีขนเลย มันยังอ่อนอยู่ เกิดได้ไม่ถึงห้าชั่วโมงทีมั้ง เอ้ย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 ดูทำ อยู่เหมือนพ่อเปียบเลยตัวเนี้ย อยู่เหมือนคุณพ่อเลย คุณพ่อ คุณพ่อหล่อ คุณแม่สวย <laughs> ลูกออกมา อยู่เหมือนลูกกรอกเลย <laughs> เพิ่งเคยเห็น มอสกระต่ายเรากี่ปีแล้วอะมอสสองปีได้ยัง
เกือบสองปีแล้วมั้ง
โอ้
ซื้อตอนสองพันยี่สิบตอนวันเกิดมั้ง
วัน สองพันยี่สิบเองเหรอ
อืมสองพันยี่สิบนั่นแหละ เอ๊ะสองพันสิบเก้าไม่ใช่ละ
สองพันสิบเก้านะแม่ว่า
เออ
เพราะมันก็เดี๋ยวพฤษภานี้มอสก็ มอสก็ได้ครบสองปีแล้ววะ พฤษภานี้ กระต่ายก็อายุปีกว่า <laughs> ไม่นึกว่ามันจะมีลูกเลยนึกว่ามันจะไม่เกิดแล้ว แม่คิดว่ามันจะเป็นตัวผู้กับตัวผู้
ไอพวกตัวขาวส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวเมีย
จริงเหรอ
อืม
ตาสีแดงคือตัวเมียเหรอ
ส่วนใหญ่เนี่ยตัวขาวอาสีแดงเป็นตัวเมีย
อืม
แต่ไม่ใช่ทุกตัว
เฮ้ยนมลูกดิ้นใหญ่แล้วไปให้นมลูกมั่งดู <laughs> น่ารัก <laughs> หูก็ยาวอะ ไม่สนใจลูกเลยอะ แม่มือใหม่ก็อย่างนี้แหละ